ใช่ละเขียดเสีย
นี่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 ตัวหนึ่ง นี่ ได้อีกแล้ว ได้ตัวนึงค่ะ นี่ ได้อีกแล้ว มาไต่เขียดพี่น้อง บังดูมันวะ
แล้วก็
เก็บเขียดน้อยพี่น้อง เก็บเขียดน้อย เขียดน้อยอยู่ในสาโนดาดเบิ่งเบิ่งรอบสา แท้คนเก็บเขียดอยู่ในสาง ไอ้ลงเอาเนี่ย อะไร ถึงขึ้นไดลงเอาพี่น้องเอ้ยนี่มันเขียนแค่เขียนเนี่ย